พอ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 
Omsin And Dad Channel The Floor is Lava อีก30วิเราจะได้เข้าไปใน ขุมนรกลาวาเฮ้ยเอามาจากไหนกินด้วยสิ ไอ้ออมเอาเป๊ปซี่มาจากไหน อ๋อ
น้ำช็อป
โอเคดับกระหาย ไม่มี point <laughs> พ่อมี50 point ออมมี120 point ไหนดื่มใหม่ดิดื่มใหม่ดิ
Can I have cheeseburger, please?
อะไรวะ ออมพร้อมยัง เราจะ move ไปที่ลาวาแล้วนะเอ้ยใช่เหรอ ใช่เหรอ
ขอฉีดตัวพ่อหน่อย
สีเป็นไง กาวิอ๋อ ออมลาวา ช่วยมีดูด้วย ไป ออม
เอาไปเก็บเหรียญกัน
เอ๊ะเยี่ยมเก็บเหรียญอย่าลืมขึ้นที่สูงเลยนะพ่อตามออมไป พ่อไปไหนพ่อไปนั่น ขึ้นตรงนี้แหละอ่ะ
วน
พ่ออยู่ตรงนี้แหละออมอยู่ตรงไหนเอาไปไหนไปนั่นอ่ะ ไอ้สีน้ำเงินมันคืออะไร
น้ำแข็งไง
ออมไม่ทันแล้ว กระโดดขึ้นเลยสิจ้า โอเครอดไหม กระโดดขึ้นเลยสิจ้ากระโดดขึ้นเลยสิจ้า ไม่กระโดดไม่ให้กันด้วยขึ้นด้วยเลยเหรอได้แค่นี้แหละ <laughs> โอ้ตรงนั้นตายกันหมดเลยผมต้องขึ้นตรงน้ำแข็ง67 วินาทีพ่อจะรอดไหมเนี่ย เอาใจช่วยนะใจช่วยพ่อนะออมอย่าลงทำไมเราโอ้โหเรียบร้อย อย่าลงดิ
จะไปเก็บเหรียญ
โอ้ไปเก็บทำไมล่ะออมก็ลงก็ตายทีโอ้
Can I have cheeseburger, please?
พ่อ
พ่อเล่นให้เขาดูสิลูก ออมต้องเล่นให้ผ่านทักด่านสิลูกออมอยู่ๆโดดลงมันก็เล่นไม่ผ่านสิลูก แล้วออมจะได้เข้าเมื่อไหร่เนี่ย
พ่อขึ้นตรงนี้นะ
ตกเลย ออมเข้ามายังล่ะ
เข้ามาแล้ว ลาวามาแล้ว
ไม่มีที่ไปไม่น่าตกนะ ไม่ใช่นี่ แล้วออมเข้ายังไงออมก็เข้าไม่ได้ ออมอยู่ในห้องแล้วนี่ เอาออมมาแล้วนี่ ออมก็กินเป๊ปซี่พ่อเห็นออมแล้ว อีก2 วินาทีสุดท้ายเราจะบ้านหรือเปล่าบ้านนั้นสูงกว่ามั้งเรียบร้อย <laughs> เราตกลาวาป่ะกระโดดเอ้ยอีวีสุดได้กระโดดเอ้ยเอ้ยขึ้นเลย ขึ้นเลย
ชนะ
รอดครับ
พ่อพ่อ
ออมสินก็รอดครับ
พ่อไหนพ่อรอดไหม
รอดนี่ไงพ่อกระโดด
พ่อสีอยู่เนี่ย
พอแล้วกินเป๊ปซี่มันจะหายยังไง โอเคขึ้นเลย ไม่พอ ก็อยู่ตรงนี้แหละจะไปไหนตรงนี้แหละ เอาจะลงทำไมล่ะ อุตส่าห์ขึ้นมาได้
ไปเก็บเหรียญ
เอาไปเก็บทำไมล่ะ เดี๋ยวก็ตาย มันขึ้นไงทีนี้ ขึ้นมาได้แล้ว ตรงนี้ตายแล้วพ่ออยู่ข้างบนหลังคา ตายแล้วลูกหนีสิ ไหม้หมดแล้ว อีก20 วิไม่รอดอ่ะตายแน่ กระโดดเอากระโดดกระโดดไปเรื่อยกระโดดไปเรื่อย ตายไหมเอาตายไหมเอากระโดด เออกระโดดเลยเอากระโดดเรียบร้อยพ่อบอกแล้วจะลงไปทำไม
ไปเก็บเหรียญจะได้ตังค์เยอะ อุ้ยเฮ้ย หน้าเกือบลงลาวาพ่อ หน้าเกือบลงลาวา
เข้ามาสิ
เข้ามาแล
เข้ามาแล้ว
้ว
เข้ามาแล้วก็ขึ้นที่สูงที่สุดไปไหนต่อ ตรงนี้เหรอ ต้องมีใกล้กว่านี้ต้องมีสูงกว่านี้สิ ขึ้นไงอ่ะค่อยขึ้นข้างบนยังไงอ่ะพ่อเห็นขึ้นได้เลย ฮะ
ขึ้นไปแล้วนะ
พอขึ้นได้แล้วโอเค เข้ามาแล้ว ขึ้นไปอีกขึ้นอีกขึ้นอีก เราคือที่สูงที่สุดในโลกแล้ว ยังไงก็รอดครับ
เฮ้ย
กระโดดดีไหมลูกปล่อยให้ลาวามันไหลมาตามของมันทางของมัน
ฮัลโหล ว่าจะปีนทำไม
มาสิเนี่ยตัว
ออมฟองแกะเลย
เกียดนะพี่เกียด
ฮะ ห้าแล้ว
นะครับ มีคนรอดเยอะแยะด่านนี้ ทำไมมีคนตาย ที่ไหนดี ขอดูก่อนนะอีก 12 วินาที
มันไม่มีที่สูงเลยอ่ะ
เสา นี้เสานี้เสาสูงๆนี่ทางขวามือออมปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมาเลย ตรงนี้น่าจะสูงเสานั้น มาเร็ว พอหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าต้นเหลืองอ่ะสูง เสาเหลืองอ่ะ ปีนสิลูกปีนสิปีนอันนี้เหรอ ตาย
ทำไมอันนี้มีแต่ที่เล็กจังเลยอ่ะ
เอาก็ปีนขึ้นมาสิเนี่ยเสาแดงเนี่ย
โอ้โหกินน้ำไปซี่หน่อยเอาเหนื่อย พ่อเหนื่อยพ่อเหนื่อย
ครับ รอดแล้วมาเตรียมพร้อมเตรียมตัวเตรียมตัว มาแล้ว มาแล้ว โอ้ทำอะไรวะ เดี๋ยวต้นไม้ เอาทำไมไม่ลุกล่ะ ขึ้นต้นไม้ก่อนเลย ต้นไม้ขึ้นยากจัง ขึ้นไงต้นไม้เนี่ย ออมไปไหนออมขึ้นอะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่ต้นไม้ครับ ไปบ้านสิเฮ้ยยังไม่ทันอะไรเลยนะ ไปบ้านหน่อยขอไปบ้านหน่อย ขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันไดไป แค่เนี้ย ถ้าไปต้นไม้ก็ไม่หมด
เอาพวกสีไม่ได้
โอเค
อ้าว
ไปพ่อถือโคกไปด้วยจะได้ชื่นใจหน่อยชื่นใจ
ขอไปเก็บเหรียญหน่อย
ขึ้นไปเถอะเก็บเหรียญไม่ตายหรอกไอ้บ้านแดงๆไปบ้านแดงๆดีกว่า บ้านแดงบ้านแดงไปไปพวกเรา
เดี๋ยวได้มันแดงๆด้วย
ยังไงก็รอด กินโค้กโอ้กังหันลมเพราะว่าสูงกัน แต่ว่าลาวามันมาแล้ว
อ้าว
แต่ว่าลาวามาแล้วกังหันลมเพราะว่าสูงนะ
เย้ เรารอดไหมพ่อเรารอดไหม
พ่อกินโค้ก20 วินาทีโหเอ้ย จะไม่รอดได้ไงล่ะ ไม่แน่นะที่นี่ไม่พัง กินโค้กอ่ะ ร้อนจังลาวา กังหันลมใช่ไหมครับ
ว่า
แผ่นสุดท้ายของเรา3 วิโอ้กังหันลมก็รอดนะแต่คนขึ้นไปกันยังไง โอ้โหพอดีครับกินโค้กครับ
ทำอะไรอยู่เพื่อน
ไปจ้ะ หิน ใครมันวางกล้วยวะเนี่ยลื่นเลย ขึ้นหินเลยฉันอยู่ที่หินกับน้ำตก น้ำตกน่าจะรอดน่าจะ มีลาวานะ เดี๋ยวผมหินด้วยนะ เขาบนหัวเลย มาแล้วครับ
ผมรอดแล้ว
โอเค เข้ากระโดดเอาลงนะ ที่จะตรงนะ เฮ้ยใครมันวางกล้วยวะเนี่ย เดี๋ยวมันลื่นแน่ ลื่นตกลื่นตกแน่ออมลื่นตกแน่
เฮ้ย
กล้วยมันเริ่มจะพังนะ มันเริ่มจะพังแล้วนะ ใครมันวางกล้วยวะออมกระโดดขึ้นมาเฮ้ยสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายอ้าแล้วว่าแล้วว่า ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเละครับ ไม่มีใครรอดสักคน
เฮ้ยไหน มันโดนกู้ให้
ไม่มีใครรอดสักคนนะครับ Nobody survive ไม่มีใครรอดชีวิต
ไปถึง
ขอบคุณครับสวัสดีครับ